สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ตามหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับในพุทธศาสนานะครับ วันนี้จะมาชวนคุยนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะจะได้เข้าใจนะถึงหลักการดำเนินชีวิตนะตามทางสายกลางว่ามีประโยชน์อย่างไรนะครับประโยชน์จากการมองโลกตามเป็นจริงเนี่ยก็คืออยู่รอดปลอดภัยนะในโลกปัจจุบันอย่างเข้าใจด้วยปัญญานะครับคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยสำคัญที่สุดคือเรื่องของปัญญานะครับซึ่งแตกต่างจากศาสนาอื่นนะศาสนาอื่นอาจจะพูดถึงเรื่องของศีลเรื่องของสมาธินะครับแต่ศาสนาพุทธเนี่ยจะเป็นศาสนาของปัญญาเลย แต่เป็นปัญญาที่อยู่ในองค์ประกอบนะของศีลและก็สมาธิหรือพูดง่ายๆก็คือ นะทั้งสามส่วนนะศีลสมาธิปัญญาเนี่ยแยกออกจากกันไม่ได้นะในหลักคำสอนพุทธศาสนานะครับทั้งสามส่วนศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นองค์ประกอบของทางสายกลาง ในพุทธศาสนาเป็นองค์ประกอบของอริยมรรคมีองค์แปดประการนะสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาอันนี้เป็นส่วนของศีลสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้เป็นส่วนของสมาธินะครับสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะอันนี้คือส่วนของปัญญา ทั้งองค์ประกอบแปดส่วนเนี่ยจริงๆเราแยกออกจากกันไม่ได้นะแต่ว่าชาวพุทธส่วนใหญ่จะไม่รู้นะส่วนใหญ่ก็คือไปวัดทำบุญใส่บาตรนะศีลรักษาบ้างไม่รักษาบ้างนะกระดำกระด่างนะศีลห้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อศีลก็รักษาได้ไม่ดีนะสมาธิก็ไม่ฝึกนะแน่นอนมันองค์ประกอบในอริยมรรคมีองค์แปดประการเนี่ยก็ไม่ครบถ้วนบริบูรณ์ อันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงปัญญานะแล้วเราศีลเราด่างพร้อยสมาธิเรานะจิตไม่ตั้งมั่นนะปัญญาก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับเราจึงมองเห็น นะชาวพุทธนะในบ้านเราเนี่ยนะเป็นชาวพุทธที่ค่อนข้างนะครับจะมีความเชื่อ แต่ว่าจะขาดปัญญาคือมีความเชื่อไปในทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ มีความเชื่อในการบูชาพวกเครื่องรางของขลังนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่มากนะครับเราจึงมองเห็นผู้คนเนี่ยนะชอบไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์วิหารศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยเป็นต้น นะแต่ว่าส่วนน้อยนะที่มองเห็นความสำคัญของศีลห้าความสำคัญของการเจริญสมถะกรรมฐานสมาธินะแล้วก็เจริญวิปัสสนากรรมฐานคือปัญญานะครับ จึงทำให้นะคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้รับประโยชน์นะจากการมองโลกตามเป็นจริงนะครับก็ ทำให้อยู่รอด นะอยู่รอดแบบไม่ปลอดภัยนั่นคือบางคนก็อยู่รอดโดยการผิดศีลนะอยู่รอดโดยการก่อบาปกรรมนะอยู่รอดด้วยความหลงอย่างเงี้ยนะก็เลยทำให้ อยู่ในโลกใบนี้นะโดยขาดปัญญานะแล้วแล้วเราก็เรียกชื่อตัวเองว่าชาวพุทธนะแต่เราเป็นชาวพุทธประเภทที่ ไม่ใช่เป็นชาวพุทธที่ เข้าใจแก่นคำสอนในพุทธศาสนาซึ่งเป็นเรื่องของปัญญา นะแล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเราก็จะกลายเป็นพุทธแบบเป็นแบบเปลือก นะครับแก่นจริงๆไม่มีนะมีแต่เปลือกนะครับ เราจึงมองเห็นนะครับเดี๋ยวนี้ บางที เรื่องของศาสนาเนี่ยจะอยู่ในวัดนะแล้วในวัดเองเนี่ยก็ไม่ได้สอนแก่นคำสอนในพุทธศาสนา นะบางทีก็จะมีพิธีกรรมมาก มีเรื่องของวัตถุมงคลนี้เยอะนะแล้วก็ผู้คนก็จะไปศรัทธาสิ่งเหล่านี้นะศรัทธาเรื่องของวัตถุมงคลนะวัตถุ พวกสิ่งของต่างๆนะชอบไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแต่ว่า ไม่ได้สนใจนะแก่นคำสอนจริงๆศีลสมาธิปัญญานะไม่ได้สนใจทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการจริงๆนะครับแล้วก็พอได้วัตถุสิ่งของมาปรนเปรอนะด้วยการที่ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะถือเครื่องรางของขลังเนี่ยนะก็เอาสิ่งนั้นนะมาเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง นะก็ทำให้มีความหลงนะครับแล้วก็ ยิ่งต้องการได้สิ่งของมากขึ้นมากขึ้นนะต้องการทรัพย์ต้องการความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ซึ่งผมมองถึงสิ่งเหล่านี้ก็นึกถึงนะเรื่องราวอดีตนะคำสอนในพุทธศาสนานะที่ลางเรือนนะไปจาก อินเดียนะซึ่งเป็นต้นกำเนิดของพุทธศาสนานะเป็นเพราะว่าผู้คนเนี่ย ละเลยนะแก่นคำสอนนะไม่ได้ประพฤติปฏิบัติจริงๆนะครับจนสุดท้ายศาสนาพุทธก็หายไปจากอินเดีย นะแล้วก็มาเติบโตที่ศรีลังกานะแล้วค่อยเข้ามาในไทยเรานะครับแล้วทุกวันนี้เราก็มองเห็นนะว่าผู้คนส่วนใหญ่นับถือพุทธก็จริงนะประเทศไทยเป็นชาวพุทธนะของโลกก็จริงแต่ว่าแก่นคำสอนจริงๆเนี่ยไม่ได้ถูกนำมาประพฤติปฏิบัตินะผู้คนส่วนน้อยนะที่ ได้ฝึกฝนปฏิบัติพัฒนาจิตใจนะด้วยทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการนะศีลสมาธิปัญญานะครับ วันนี้จะมาชวนคุยว่าประโยชน์จากการมองโลกตามความจริงเนี่ยมันจะเกิดได้นะต่อเมื่อเราฝึกพัฒนาจิตเรานะด้วยเส้นทางสายกลางนี่แหละครับนะด้วยศีลสมาธิปัญญานะด้วยสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับ วิธีการจะตรวจสอบว่าตัวเราเองเนี่ยนะสามารถนำประโยชน์นะจากการมองโลกตามความเป็นจริงในพุทธศาสนามาใช้ได้จริงหรือเปล่าเนี่ยก็คือการที่สามารถ ปรับตัวอยู่รอดปลอดภัยได้ในโลกปัจจุบัน อย่างเข้าใจด้วยปัญญานะเพราะว่าหลายท่านหลายคนเนี่ยนะถ้า ไม่ได้ ฝึกเจริญสติภาวนาเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้ประโยชน์นะจากการมองโลกตามความเป็นจริงก็เพราะว่าเราไม่ได้มองเห็นโลกตามความเป็นจริงนั่นเองนะเพราะเรามองโลกภายใต้ความหลงนะในวัตถุเยอะนะหรือหลงทางเนี่ยนะเยอะ นะหลงกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขออ้อนวอนจากข้างนอกเนี่ยก็เยอะนะก็จะขาดการพึ่งพาตนเองนะเกิด ขาดการพึ่งพาสติปัญญาตนเองนะครับ อีกประการหนึ่งก็ต้องระมัดระวังก็คือว่านะถ้าคนไทยเนี่ยนะไม่เกื้อกูลพุทธศาสนาให้ดี นะครับ อีกหน่อยพุทธศาสนาก็จะ กลายเป็นค่อยๆลางเรือนไปนะคล้ายๆกันในอินเดียนะที่เป็นห่วงนะครับที่มองเห็นนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราอุปถัมภ์ศาสนาไม่ถูกต้อง นะครับแม้แต่นักบวชเองนะภิกษุเองที่อยู่ในพระธรรมวินัยเนี่ยนะครับก็ปฏิบัติไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ คณะปกครองเองนะก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะก็จะนำมา ซึ่งสิ่งที่เรียกว่า เขาเรียกว่าพระธรรมพระสัทธรรมเนี่ยเขาเรียกว่าจางหายอ่ะนะเริ่ม เรือนรางนะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมมองอยู่นะแล้วก็มองแล้วก็ รู้สึกเป็นห่วงนะครับนะถ้าพระสัทธรรมนี้เขาในเรือนหายนะผู้คนก็ไปศรัทธาผิด ก็ไม่ต่างจากที่ก่อนมีพุทธศาสนานะผู้คนก็ไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไปไหว้นู่นไหว้นี่ไหว้นั่นนะไปขอพรขออะไรนะแต่ว่า เมื่อพระเจ้าตรัสรู้แล้วนะพระองค์นำคำสอนของพระองค์นะคือพระธรรมเนี่ยมาสั่งสอนเรื่องอริยสัจสี่นะเรื่องอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยนะครับในยุคสมัยนั้นผู้คนก็มาพฤติปฏิบัติเยอะมากนะเพราะแก่นจริงๆเนี่ยมันเรื่องของความหลุดพ้น เรื่องของบุญบาปกุศลอกุศลเนี่ยมันเรื่องของจิตใจล้วนๆเลยนะไม่ใช่เรื่องของวัตถุสิ่งของนะหรือว่าพิธีกรรมหรือเปลือกภายนอกนะหรือว่าเครื่องรางของขลังนะแต่หลังๆเนี่ย แล้วสังเกตนะครับนะเราจะเป็นพุทธในแนวที่พึ่งพาวัตถุภายนอกเยอะ ไม่ใช่เป็นพุทธที่ไปพัฒนาที่ตัวแก่นคือจิต นะเราไม่ได้น้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้า นะครับพระธรรมนะคำสอนของพระองค์เนี่ยนะเข้ามาประพฤติปฏิบัติที่จิตใจตนเองเนี่ยแหละครับ ผมบอกว่าประโยชน์จากการมองโลกตามความเป็นจริงเนี่ยนะก็คืออยู่รอดปลอดภัยในโลกปัจจุบันนะอย่างเข้าใจด้วยปัญญาถ้าเราขาดส่วนสำคัญคือปัญญาไปแล้วนี่ก็ยากลำบากนะครับ ที่ จะมองว่าศาสนาพุทธนะเป็นศาสนาพุทธแท้จริงนะก็จะเป็นพุทธที่ มีโครงร่างภายนอกนะที่ได้ชื่อว่าพุทธ นะแต่แก่นแท้จริงๆนะก็คือพระสัทธรรมเนี่ยนะค่อยๆเลือนจางหายไปนั่นเองนะ เราต้องช่วยกันนะครับนะทำนุบำรุงพุทธศาสนานะครับก่อนที่พุทธศาสนาเนี่ยนะจะค่อยๆเลือนหายไปนะในอนาคตนะซึ่งเมื่อถึงวันนั้น นะครับก็ยังบอกนะโลกก็จะนะแล้วมืดมนนะ นะสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้มาเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน ก็จะอันตรธานหายไปนะโลกก็จะเข้าสู่ความมืดมนแล้วก็รอพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนะลงมาตรัสรู้นะครับ จึงมาชวนเล่าสู่กันฟังนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะได้ประโยชน์จริงๆในพุทธศาสนาคือการพัฒนาจิต ก็คือทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการก็คือการเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน เราก็จะสามารถมองโลกตามความเป็นจริงและอยู่รอดปลอดภัยในโลกปัจจุบัน ด้วยความเข้าใจด้วยปัญญา นะครับไม่ใช่อยู่ ด้วยเปลือกของพุทธศาสนานะไม่ใช่อยู่ด้วยความหลงนะในวัตถุสิ่งของภายนอกนะซึ่งเราเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยดลบันดาลให้เรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ